กองทัพไทยพร้อมรบกัมพูชา ล่าสุดสถานทูตจีนประจำประเทศไทยนี้ออกมาโพสต์ท่าทีแล้วนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณ เที่ยงวันทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สถานการณ์ล่าสุดนะครับ กองทัพไทย ของจริงไม่ใช่ เอ ไอ นะครับทุกคน กองทัพเรือ กองทัพอากาศ กองทัพบก สามสี่เหล่าทัพเนี่ยคือพร้อมรบกับกัมพูชา อย่างที่ทุกท่านเห็นในคลิปนะครับทุกคน เช็คสภาพความพร้อม เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยคือไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมหยุด จะรบกับไทยให้ได้นะครับ เสริมกำลังตอนนี้ไทยก็ต้องขยับนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ ล่าสุดนะครับ สถานทูตจีน ประจำประเทศไทย อ่าเขาได้ออกมาโพสต์นะครับทุกคน อันนี้คือท่าที อ่ามหาอำนาจในเอเชียนะครับ อ่า จีนนี่ที่มีคนหลายๆคนนะครับอ่าหลายๆท่านก็วิจารณ์นะครับ อ่าว่าจีนนี่อยู่เบื้องหลังกัมพูชานะครับ ประมาณว่าจีนก็น่าจะโดนกดดันแล้วล่ะนะครับทุกคน อ่าจีนประจำประเทศไทยมีการโพสต์ลงนะครับ เมื่อประมาณ สิบสี่ นาทีที่แล้ว เขาบอกว่าหลายวันที่ผ่านมานี้ประชาชนชาวไทยให้ความสนใจมากต่อท่าทีของฝ่ายจีน เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนกัมพูชา โฆษกอ่า สถานเอกอัครเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย จึงขอแถลงว่าจีนยึดมั่นในหลักการ จีนยึดมั่นในหลักการแก้ไขข้อพิพาทโดยฝ่ายการเจรโดยผ่านการเจรจา และปรึกษาหารือกัน เพื่อรักษาไว้ซึ่งสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค ไทยและกัมพูชาควร ไทยและกัมพูชาล้วนเป็นมิตรประเทศเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงของจีน จีนหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะให้ความ ยับยั้งชั่งใจส่งเสริมการพูดคุยสื่อสารและเจรจา สื่อสารและเจรจาเขาบอกอ่าอยากให้เจรจากัน อ่า เพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายลงโดยเร็ว ทั้งนี้จีนยินดีที่จะประสานกับทั้งไทยและกัมพูชาต่อไป และจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาไว้ซึ่งสันติภาพและเสถียรภาพในอของภูมิภาค อันนี้นี่คือท่าทีสถานทูตจีนนะครับที่มีการโพสต์ลง นะครับ หลังจากที่ อ่าเอาง่ายๆคือไทยก็พยายามที่จะกดดันจีน ให้จีนออกมาแสดงท่าทีนะครับ แต่ที่จีนออกมาโพสต์เนี่ยนะครับ สถานทูตจีนออกมาโพสต์นะครับ แต่บางข่าวบางข้อมูล เขามีการวิจารณ์นะ จีนกับกัมพูชาเนี่ยจะมีการซ้อมรบกัน ไม่ห่างจากเกาะกง จะซ้อมรบกัน รู้ไหมว่าทำไมทหารเรือ ทหารอากาศของไทยเนี่ย ทำไมต้องพร้อม ตั้งรับ พร้อมที่จะโต้กลับทันที ถ้ากัมพูชาเพลี่ยงพล้ำเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยของไทย เพราะอย่าลืมนะครับว่าทุกคน ชายแดนที่มีปัญหากันตอนนี้คือช่องบกนะครับ แต่กัมพูชาเนี่ย เริ่มเสริมกำลังทุกด่านที่ติดกับประเทศไทย ทุกชายแดนที่ติดกับไทย โดยเฉพาะสระแก้ว แล้วก็เกาะกูดนะครับ ถ้าจีนซ้อมรบกับกัมพูชา ไม่ห่างจากเกาะกงนะครับ ที่จะเกิดขึ้น อันนี้คือตามข่าวในเมืองไทยนะ ถ้าจะซ้อมรบกันจริงๆนี้สถานการณ์ตึงเครียดแน่ๆ เพราะตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงของไทยเนี่ย ทหารไทยเนี่ยเขาจับตาที่เกาะกูด เพราะเกาะกูดนี่คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญ หลายๆท่านหลายๆนักวิชาการก็วิจารณ์นะครับว่าเกาะกูดเนี่ย กัมพูชาต้องการมากที่สุดคือเกาะกูด เขาบอกว่ามีแหล่งน้ำมันมีทรัพยากรเยอะแยะมากมายนะครับ อ่า ถ้าซ้อมรบกับจีนจริงๆเนี่ยผมว่า สถานการณ์ไม่มีเงียบนะครับ อ่า จีนนี่ต้องยืน ยืนกลางนะครับ ถ้าเข้าข้างกัมพูชาแล้วนี่ปัญหาเกิดแน่ๆ นะครับ อ่า อันนี้คือสถานทูตจีนเขาขอ เขาพร้อมที่จะประสานงานทั้งไทยและกัมพูชา ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าบทบาทของจีนเนี่ย จะทำให้กัมพูชา ที่ต้องการที่จะลากไทยขึ้นศาลโลกเนี่ย มันจะสามารถทำให้สถานการณ์มันเบาลงไหมนะครับ ในที่สุดนะครับ จีนก็ออกมา ออกมาขอเป็นคนกลางนะครับ ทุกคนสังเกตไหมอ่า ถ้าจีนจะเป็นกลางจริงๆนะครับ จีนต้องยกเลิกการซ้อมรบกับกัมพูชา อ่า ไม่ห่างจากเกาะกูดที่จะเกิดขึ้น อันนี้คือตามข่าวนะ ในเมืองไทย อ่ะ ไปดูข่าวได้นะครับ ทุกคนหลายๆช่องก็มีการวิจารณ์ว่าสถานการณ์แบบนี้มันเหมาะสมไหม กัมพูชากับจีนนี่จะมาซ้อม อ่า ไม่ห่างจากเกาะกูด อ่า เกาะกูด เกาะกงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้หลายๆข่าวก็ไปเช็คกันได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าสถานการณ์ทำไมมันมาแบบพร้อมกันหมดเลย แต่ที่แน่ๆคือฝั่งทหารไทยเนี่ย เจ้าหน้าที่ไทยกองทัพบกกองทัพอากาศอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็ไม่ได้ น้อยหน้ากัมพูชานะ นะครับ กัมพูชาเปิดมาตอนไหนเจอสวนแน่ๆนะครับ อ่า อาวุธยุทโธปกรณ์ครับ อย่างที่ทุกทุกท่านเห็นนะครับ อ่า อาวุธยุทโธปกรณ์ขุมกำลังทั้งสองฝ่าย อ่า เป็นยังไงบ้าง อ่า ตอนนี้ก็ได้หลายช่องเขาก็มีการนำเสนอนะครับ เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาและไทย มันก็ถือว่ายังห่างห่างกันนะ ห่างกันมาก อ่า อย่างที่ผมกำลังจะขึ้นให้นะครับทุกคน นี่ครับ อ่า แสเช็คแสนยานุภาพกำลัง อ่า ไทยเนี่ยมี หกแสน หกแสนกว่านะครับ อ่า กำลังพล กัมพูชามี สองแสนสาม อ่า ยานอากาศนะครับ อา อากาศยานไทยมีเกือบ ห้าร้อย กัมพูชามี ยี่สิบห้า อ่า เฮลิคอปเตอร์ไทยมี สองร้อยหกสิบห้า กัมพูชามี เจ็ด ยานเกราะนะครับ ไทยมี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อ่า ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เกือบ หมื่นแปดพัน กัมพูชามี สี่พัน กว่า นะครับ ปืนใหญ่ อ่า ไทยมี หกร้อย กว่า กัมพูชามี สี่ร้อย กว่า นะครับ อ่า หกสิบแปด ลำนะครับ เรือ กัมพูชามี ยี่สิบ นะครับ ถ้าเทียบกันนะครับ หมัดต่อหมัด สู้ไทยไม่ได้เลย อันนี้คือพูดตามความเป็นจริงนะ อ่า ผมว่ากัมพูชานี้เขาต้องการสร้างสถานการณ์ ต้องการที่จะรบนะฮะ เพราะว่าได้อาวุธจากจีนมาเยอะ โดยเฉพาะรถถัง หวังที่จะบุกภาคพื้นดิน ถ้าเจอกับไทยก็คือประมาณว่าชายแดนที่ติดกับไทยมันไม่มีแม่น้ำกั้นนี่นะครับ ก็ใส่กันทางบกอย่างเดียวนะครับ อ่า ที่กัมพูชาอยากได้เนี่ยนะครับ สี่ สี่จุดนะครับ ที่พิพาทกันกับประเทศไทยนะครับ สี่จุด อ่า ผมขึ้นให้นะครับ อันนี้คือที่กัมพูชาอยากได้นะครับ ก็มีแต่ปราสาททั้งนั้นนะครับ อ่า ปราสาท อ่า ตราเมียนทมนะครับ ปราสาทตาควาย ปราสาท สี่ปราสาทนี้นะครับ กัมพูชาอยากได้ กัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพนะครับ G อ่า เจ บี ซี ที่จะเกิดขึ้น แต่ว่าไม่เอาสี่ข้อพิพาทนี้ขึ้นไปคุย ต้องการให้ขึ้นศาลโลกอย่างเดียว ผมว่าจีนจะมาเป็นคนกลางเนี่ย กัมพูชาจะฟังไหม หรือจีนก็ หรือ หรือ หรือว่ามันเป็นแผนของจีนก็ไม่ทราบนะครับทุกคน อ่า นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับทุกคน ให้กำลังใจทหารไทย ช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน สบายดี สวัสดีครับ